จังหวัดปราจีนบุรีร่วมสดุดีวีรชนทหารกล้าบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลาอนุสาวรีย์วีรไทยค่ายจักรพงศ์รำลึกถึงเกียรติคุณทหารไทยที่ได้สละชีวิตในคราวกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสและสงครามมหาเอเชียบูรพา นางจารุณีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีร่วมเป็นเกียรติในพิธีบำเพ็ญกุศลและวางพวงมาลาเนื่องในวันวีระไทยเพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมอันมีเกียรติของเหล่าทหารกล้าที่สละชีวิตในการเข้าสมรภูมิสู้รบในคราวกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสและสงครามมหาเอเชียบูรพาณอนุสาวรีย์วีระไทยค่ายจักรพงศ์ตำบลดงพระรามอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรี โดยมีพลตรีเสกสรรพรหมศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 เป็นประธานในพิธีและตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีข้าราชการพลเรือนพร้อมด้วยเหล่าทหารผ่านศึกเข้าร่วมพิธีด้วย อนุสาวรีย์วีรไทยแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2492 โดยพลตรีครวนสุธานินเป็นผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 2 ในสมัยนั้น เพื่อสนองตอบนโยบายของกองทัพบกระลึกถึงวีรกรรมอันมีเกียรติของเหล่าทหารกล้าที่สละชีวิตเนื่องจากทหารไทยได้ทำการรบพุ่งกับทหารแถบอ่าวตังเกียในกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสและมหาสงครามเอเชียบูรพาในปี 2483 ถึง 2484 โดยมีพลเอกมังกรพรหมโยธีเป็นแม่ทัพภาคบูรพาในขณะนั้นได้นำทหารไทยสู้รบจนกระทั่งทหารเสียชีวิตทั้งหมด 760 คน ต่อมาพลเอกมังกรพรหมโยธีเสียชีวิตลงทางญาติโดยความเห็นชอบของทางราชการจึงได้นำอัฐิมาบรรจุไว้ด้วยจึงรวมอัฐิทั้งหมด 761 คน อนุสาวรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับศาลเจ้าพ่อต้นกระบกภายในค่ายจักรพงศ์ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเขตทหารขอเชิญชวนให้ผู้ที่สนใจเข้าชมสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สดุดีแด่วีรชนทหารกล้าความเสียสละของทหารไทยที่ต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติบ้านเมือง